หนูไม่ได้เด็กตลอดไปนะลูก ชาวเน็ตติง พฤติกรรม ออมกรณ์นภัสบนเวที ทำแบบนี้ไม่มืออาชีพ กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเรื่องราวของนักแสดงสาวสุดฮอตออมกรณ์นภัส ที่เธอนั้นได้รับหน้าที่สำคัญ เป็นผู้ประกาศรางวัลบนเวทีใหญ่ อย่าง Yen Entertain Awards 2025 แต่กลับมีกระแสดราม่าขึ้นมาจนได้ค่ะ เพราะว่าบางช่วงบางตอนนั้น เธอมีท่าทีขำขัน และหยอกล้อกับแฟนคลับบนเวที จนถูกมองว่าเกินงามและขาดความเป็นมืออาชีพ เมื่อคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลาม ชาวเน็ตบางส่วนค่ะมองว่าออมนั้นดูไม่จริงจังกับงานที่ได้รับมอบหมาย และไม่ให้เกียรติผู้ที่ได้รับรางวัลที่กำลังจะประกาศชื่อ โดยงานนี้ค่ะได้มีคอมเมนต์มากมายอาทิเช่น ออมติดเล่นไปนะ ดูความเหมาะสมของงานหน่อย การประกาศรางวัลควรให้เกียรติผู้ที่ได้รับประกาศ ให้แสงคนที่ได้รางวัลมากกว่านี้ค่ะ หนูควรเป็นมืออาชีพกว่านี้ลูก งานนี้ค่ะผู้ฟังนั้นมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ